คำถามต่อไป
คำถามต่อไปนะคะ จากคุณจารุมาถามว่า
อ่ะ
กำลังคิดน้อยใจในความดีที่ทำมาคือประมาณว่าทำดีแล้วไม่ได้ดี
คือเวลาเราทำคำดีเนี่ยนะมันก็จะเป็นคิวกรรมเนอะไม่ต่อคิวนะแต่ถ้าของเก่าเนี่ยไอคนที่ต่อคิวอยู่มันมีแต่คิวกรรมดำอ่ะที่เราทำไม่ดีมาแต่ชาติปางก่อนนะไอที่เราทำไปเนี่ยความดีใหม่ๆมันก็ไปต่อคิวไว้นั่นแหละแต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่มันจะให้ผลนะ
อืม อ่า อ
เพราะว่าแต่ละคืนเนี่ยมันมีความไม่รู้ในชาติก่อนๆแล้วก็เผลอไปทำบาปบ้างเผลอไปทำบุญบ้างมันก็จะกลายเป็นกรรมดำบ้างกรรมขาวบ้างนะแล้วก็ถ้าสมมติเนี่ยมันมันมีคิวที่รอมันเป็นกรรมดำเยอะมันก็ต้องรอเวลานิดนึงกว่ากรรมขาวมันจะให้ผลได้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต่อให้เราจะมีวิบากกรรมอะไรมาจากชาติปางก่อนเยอะแยะประมาณไหนก็ตามเราสามารถพ้นทุกข์พ้นร้อนได้เลย
ม
ในชาติปัจจุบันถ้าเรามีสติมีปัญญาพอนะที่เราสามารถที่จะจัดการกับความทุกข์ได้เราสามารถพ้นทุกข์ได้ทันทีด้วยสติด้วยปัญญาไม่ต้องรอให้เวลากรรมดีมาให้ผลก็ได้นะเช่นถ้าสมมติเรามีวิบากเดือดร้อนอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานอะไรก็ตามนะเราสามารถพ้นทุกข์จากความคิด ความปรุงแต่งของเราได้เลยนะด้วยการที่เรามีสติมีปัญญาถ้าสติปัญญาเราพอเราก็พ้นทุกข์ได้ในปัจจุบันเลยไม่ต้องรอ ให้ผลบุญมันส่งผลซะก่อนนะแต่เราสามารถกลับดำเป็นขาวกลับร้ายเป็นดีได้ทันทีเลยนะครับ
อืม ก็สรุปแล้วใดๆแล้วมันก็อยู่ที่ใจเป็นหลักเนาะเรียกว่าใจเป็นหลัก
ใช่คือจริงๆแล้วมันเหมือนกับว่าโอ้เราทำความดีแล้วมันต้องให้ได้ผลณวันนี้เลยชั่วโมงนี้เลยมันก็ไม่ใช่แบบนั้นนะบางทีมันมีเรื่องของช่วงเวลาด้วยแล้วก็มันมีเรื่องของ อ่าวิบากกรรมที่ต่อคิวกันมาด้วยนะครับ
อืม ฉะนั้นก็ทำต่อไปเลยค่ะความดีทำไว้เยอะๆดีแล้วสุดท้ายยังไงความดีก็ให้ผลอยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ใช่ แต่ถ้าต้องการทันใจก็ต้องมาภาวนาถ้าภาวนาเราสามารถที่จะไม่ทุกข์แม้กระทั่งมันน่าทุกข์นะ
อืม อ่า
อ่า
สุดยอดเลยคลิปนี้นะคะ
อืม